ไปค่ะ ได้เวลาเที่ยวแล้วค่ะ รอบนี้เอารถบ้านรถนอนอันน้อยไปด้วยนะคะ นี่ แล้วก็พ่วงกับรถใหญ่ของเราแบบนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันค่ะ วันนี้เราจะไปออกไปตั้งแคมป์กันนะคะ ไปอาทิตย์หนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะไปที่ไหนนั้นเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้สามีเปิ้ลทำอันนี้ก่อน พ่วงรถก่อนนะคะ เอารถน้อยไปค่ะของลูกสาวนะคะ Was ist, nee, was ist das?
Das ist für einen Schutz.
Und?
Ja, muss mit reinnehmen.
ต้องเอาไปด้วยอ่ะนั่งคันอยู่อีกค่ะ ขึ้นไปข้างบนเลยลูกมานั่งแอบหลบคันอยู่ในมุม ดูบรรยากาศค่ะทุกคนแดดดีมากเลยค่ะ สุดๆ ไปแล้วไม่ได้ออกไปเที่ยวนานนะคะ คันนี้นะคะ ถึงแล้วค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะที่นี่ต้นไม้จะเยอะนะอากาศเย็นมากเลยค่ะ เด็กๆเยอะเลย แต่ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลสาบเล็กๆค่ะทุกคน ทะเลสาบน้อยๆเนี่ยค่ะ เห็นน้ำมาริมๆก็ไปหาที่จอดรถของเรากันดีกว่าค่ะ มีสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ ของเด็กนะคะอันนี้ไม่ใช่ของเคสนะคะ
ไม่ใช่ของหนูหนูว่ามันเด็ก
ของเด็กค่ะก็ไม่ใช่เด็กนะทุกคนก็ไปอีกค่ะไม่รู้นู่นไงคาเล่โอ้ไม่ใช่นู่นนู่นนู่นคาเล่
นู่น
<laughs> ถึงแล้วค่ะของเราอยู่ตรงนี้ต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ
ไม่เคยเห็นว่า
โอ้แฟร์ที่ว้าวนี่ค่ะตรงนี้เราจอดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอน จอดแล้วนะคะ
So, wie stellen wir uns nach?
นี่ค่ะทุกคน จอดตรงนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นบ้านน้อยของเรานะคะ <laughs> ครกก็มาด้วย สามีเปิ้ลจอดตรงนี้ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูข้างหน้าของเรานะคะ ยังไม่ได้ตั้งโต๊ะนะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ ครึ้มๆฝนอีกแล้ว เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ของเพื่อนนะคะ แล้วก็นู้นของเพื่อนคนไทยค่ะ นู้นอยู่ข้างหลังตรงนู้นค่ะ ไปดูกันค่ะทุกคน นู้นค่ะกำลังประกอบร่างค่ะ นู่นค่ะ บ้านอยู่ตรงนี้ <laughs> แล้วมาดูใน รถน้อยของเปิ้ลนะคะ ว่าที่นอนเป็นยังไงนะคะทุกคน ที่นอนเป็นแบบนี้กว้างใหญ่น่านอนมากเลย แล้วก็ ที่ทำกับข้าวนะคะ แล้วอันนั้นห้องน้ำเปิ้ลนะคะ แล้วก็ บ้านน้อย เคสนอนข้างบนนี้ค่ะ
Nicht mehr sondern fangen.
ดูดอกไม้ค่ะ
Hitze, Hitze.
อาการมันเป็นยังไงลูกหมาเพื่อน
No.
มาค่ะ
Also nochmal.
เคสเอา ตา
Das Ganze von vorne.
โอ้
Wie heißen denn die da?
Läufe.
เด็กแข่งกับผู้ใหญ่ค่ะ นี่ค่ะคุณแม่นั่งรอเชียร์ค่ะ
รู้จักว่าภาษาเขาเล่นไปแล้ว
เขาเชียร์แบบ
พี่ชาย
ไปดูตาสีตาสา
<laughs> พี่ชายอ่ะ <laughs>
โอ้ย
ยากหน่อยนะเล่นแบบนี้ ยิ้มเลย กิจกรรมยามเย็นค่ะทุกคนพระอาทิตย์ตกดินละ ไหนหันไปหาป้าบีบี บีบีฮัลโหล บีบีคาเล่ค่ะเพื่อนค่ะ เปิ้ลทำลูกชิ้นมาย่างค่ะทุกคนนี่เหมือนมากเลยลูกชิ้นไก่แล้วก็ลูกชิ้นหมูนะคะกลิ่นนี่แบบหึ่งเลย ค่ะนู่น
Kommt noch nicht raus, ne?
หิ้งไปถึงข้างนอกเลย
Aus der Nummer. Immer noch, immer noch, immer noch.
ลมนี่พัด โหยมากเลยค่ะเหม็น <laughs> เหม็นกระเทียม
Fällt nicht ein, was ich da machen kann.
แหมพอเปิดปั๊บก็
ไม่นั่งของเราหรอวะเนื้อไม่นั่งหรอเขาก็นั่ง
เออดีแล้วแล้วค่อยกินไปนะ
เดี๋ยวดูเขาแบบนี้ ผักเยอะๆค่ะแล้วก็น้ำจิ้มค่ะทุกคน
เฮ้ยสลัดผักสลัดล่ะ
โอ้ถ่ายคลิปตลอด
อันนี้ก็ล้างมาเอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเอามาไม่ได้ถ่ายเขาเรียกว่าถ่ายภาพ
ต้องแช่ไว้แช่น้ำไว้ก่อนแต่มันไม่กรอบ
ไม่ถ่ายคลิปอะใครจะพูดกับผมอะ
พูดว่าไง
เร็วสิพูดว่าอะไรลูกพูดสิ
ไม่มีไรไม่มีอะไร
ฝากผมด้วยนะครับพูดเลยลูก
ฝากช่องของผมด้วย
ไม่มีช่อง
ไม่มี
ฝากตัวผมเองนะครับอย่างนี้
เมาเป็นหนุ่มกันอยู่นี่หมดแล้วค่ะ
เร็วดิอ้วนเดินให้ฉลาดหน่อย เร็วดิทำไมเด็กน้อยอยู่เลยเนาะ
ไปดูนู่นยายเคียนค่ะนู่นไปเล่นแต่กับฝรั่งเหมือนกันนู่นนะคะ อย่านะ มาค่ะกินอาหารเสร็จแล้วเรามาดูนะคะ เครื่องดื่มของเราค่ะ
Die Campergesellschaft hat sich schon ganz schön geändert.
ก็เป็นเหล้าช็อตนะคะทุกคน
Das war früher mal, aber das ist nicht mehr so.
เด็กๆ ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะคะสำหรับผู้ใหญ่นะคะเด็กๆไปเล่นแล้วนะคะนู่นกับพระอาทิตย์ โอ้
Okay.
ย้ายเข้ามากินข้างในค่ะทุกคน ข้างนอกหนาวแล้วนะคะ ตอนนี้ 13 องศาค่ะ นี่ค่ะเข้ามากินในบ้านเพื่อนนะคะนู่น มีหมานั่งรออยู่หน้าบ้านด้วย ดูบรรยากาศค่ะทุกคน 3 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ อ้าวคนนี้เขาอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มารอตรวจโคโรนากันนะคะทุกคนนี่ตรงนี้จะเป็นที่ตรวจโคโรนาของเรานะคะ ตรวจทุกวันนะคะ 2 วันนะคะ ทีมนี้น่าจะเป็นโคโรนาทั้งทีมค่ะเนี่ย รอตรวจนะคะ ตรวจฟรีนะคะทุกคนที่นี่นะคะ ในแคมปิ้งพวกเราต้องตรวจทุก 2 วันนะคะ นี่ออกมาแล้วค่ะ คนนี้เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บค่ะได้อะไรมาบ้างคะ
กู คนบอกว่า จะเลือกอันไหน มันก็เหมือนกันหมดอ่ะ
เหรอคะ ไหนได้อะไรมาคะ ได้อะไรคะ
ก็ไม่แย่
Gummy bear ค่ะ
เริ่มแสบแล้วอ่ะ
แฟน เพื่อนออกมาแล้วค่ะต้องมีมากรอกแล้วก็ตรวจนะคะ ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะที่นี่ ตรวจเสร็จค่ะ เดี๋ยวเรามากินกาแฟนะคะ แล้วก็สามหนุ่มดื่มเบียร์แต่เช้าเลยค่ะ <laughs> กาแฟน่ากินมากเลยค่ะ แต่ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า เนี่ยนั่งกลางแดดนะคะ Danke schön
Wenn die Sonne rauskommt.
เนี่ย Sonne scheint ค่ะ
Wenn die scheint, ja.
อ๋อ อร่อยไหม darling
Heute haben wir wahrscheinlich Knoblauch vorne ohne Ende, ne?
คอนราด
Jetzt gerade noch dem.
มาค่ะ เที่ยงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาตำส้มตำนะคะมะละกอค่ะ แล้วก็สาวไก่ย่างปิ้งไก่ค่ะ <laughs> นั่นเด้มีดจะสับ จะบ้างนี้เหรอ แป๊บนึง เออ นั่นแหละ ก็เป็นฝรั่งแล้วก็ทำสลัด สักอย่าง จบ ย่าง3 มื้อเนาะมันจะเป็นอะไรไป <laughs> ขนมจีนก็มีค่ะทุกคนต้มเส้นขนมจีนนะคะนี่ กำลังต้มอยู่ค่ะ จะได้กินส้มตำขนมจีนหนุนแฟนเปิ้ลกำลังจะไปขับจักรยานไปปั่นจักรยานแล้วค่ะ เตรียมของแล้วคนอื่นนอนกลางวันกันนะคะ คนนี้เขาอยากออกไปปั่นจักรยาน ต้มแล้วก็ลวกน้ำเย็นค่ะ เหมือนขนมจีนเลยค่ะนี่ค่ะ ครบ นี่ค่ะ จับจีบเสร็จแล้วค่ะทุกคน ขนมจีนของเปิ้ลค่ะ เอาไปข้างนอกกันดีกว่า ไปตำส้มตำกันค่ะ
ไม่ได้เขาคุกในสนาม กองอะไรหรือเปล่า
เดินมั่วๆแล้วมันก็ได้ไปถึงเฉยเลย
กองอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าไอ้ว่ามันโชคดีเฉยๆแหละ ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ จริง
อ่ะจับไว้ให้แม่หน่อย
จับไว้
จับตรงครกนะ
ของไหม
เอาตรงครกให้เห็นครกชัดๆนะ
ก็กินไปก่อนเดี๋ยวส้มตำเฮ้ยเดี๋ยว
เออ อันนั้นขา เอาตรงนี้อย่าทำเดี๋ยวคนดูเวียนหัวลูกเราต้องจับนิ่งๆให้มันเห็นข้างในจุกๆเงี้ยเอออันนั้นเห็นครก <laughs> กูเห็นในครก
อยากเห็นด้านในแต่อยากให้เห็นครบคือยังไงแม่เปิด
เห็นในครกแบบเวลาที่เขาทำส้มตำอ่ะเห็นไหม
แกไปนั่งกินกับเพื่อน
ที่เขาจะ เอออย่างนั้น
ไม่ได้พี่เจนั่ง พี่เจนั่งก่อนก็ได้ เขาร้องพี่กำลังทำงานอยู่
ไม่มีค่าตัวเหรอแม่
ไม่มีหรอกเนี่ยแหละค่าอาหารนี่แหละยังไม่ได้จ่ายเขาเลย
ดับละ
โอเค
ดับแล้วนี่คือโอเคเหรอ
แม่เปิ้ลตั้งให้
จะแซ่บ
พี่กำลังซ้อมแล้วคือ
จะรู้เรื่องไหม ยังมีอีกสองอัน
แบบ ตัวแบบหมาเขาอะแบบมันจะสามารถบุกเดี่ยวไปปีกภายฝ่ายเลยอะ อันนี้ก็บุกเยอะได้นะ บุกเดี่ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็โดนมันกิน ก็พี่เคยเล่นมาแล้วแต่พี่ก็แพ้ไงตานั้นนะ
ฝรั่งไม่รู้จัก
เอาไว้นี่บุกเดี่ยวไปไปมันก็ดูไม่ดี
เขากินยังไงเขาก็ว่ามันไม่อร่อยนะ
ไม่มีมารยาท
ใช่แนวเขาเลย
กลิ่นเหม็นไปทั่ว แคมป์เลยค่ะ ถ้าตำรวจจะจับก็จับเพราะอันนี้แหละ เสร็จแล้ว
ตาทำอะไรเอาไม่ได้
เอาคุณบุกเดี่ยวไปก็
โอ้ my god โอ้ พร้อมค่ะทุกคน
เอาผักไม่เอานี่ค่อยกิน
กินเอง ผักน้อยๆอยู่นะไก่ยังไม่เสร็จ
เออมีผักอะไรกันกะหล่ำปี
กิจกรรมยามเย็นค่ะทุกคน
เฮ้ยทำไมบ้านเรามีแต่แมสเต็มไป หมด
Fertig oder was?
อ่ะเดี๋ยวแม่ลืมเอาขยะมา
อ๋อ นั่งเล่นข้างทางค่ะ
Fertig?
Was weiß ich?
Fertig?
Ja, natürlich.
Ha?
Natürlich.
2 Minuten oder was?
ไม่ได้
Ha? Ich hab gedacht, kann 20
บ้านชาวบ้านค่ะ
Nimmst du doch, Gunnar.
อ๋อ
ได้เหรอ ไม่ได้
อ๋อ ลง
ก็เห็นนายชอบกิน
ใส่ถ่านข้างในเนี่ย
อืม เห็นไหมล่ะ มันหลอกให้เขาใส่ เดี๋ยวถ่านมันไอ้นี่กัน
ใครเดินมาก็จะได้ย่างกินไปด้วยกัน
ย่างโอ้ยย่าง
มันน่ารักดีเลยสภาพมัน
เออมันน่ารักอยู่
เออ
คิดถึงไอ้ หมูกระทะบ้านเราร้านชาบงชาบูฮะ
จานดาวเทียมอะไรเงี้ยเออ
คุณโทมัสน่ารักมาก โทมัสเรียน
เนี่ยกำลังสั่งงาน <laughs> สั่งงาน
Nein, ich habe
ไปค่ะสมาคมแม่บ้านไปล้างจานค่ะทุกคน มาค่ะคนละอันคนละอันค่ะเราไปดูว่า ห้องน้ำของเราไปทางไหนนะ เดินไปนิดนึงก็ถึงแล้วค่ะนู้นตรงหลังคาสี น้ำตาลน้ำตาล <laughs>
Wenn du mal auf die Knie fällst oder so, das kannst du alles
ไปต้องใส่แมสค่ะ ถ้าเดินในระหว่างนี้ แต่ว่าก็ตรวจทุกวันแล้วเนาะทุกๆ2วัน แต่ว่าก็ต้องใส่แมสด้วย
อืม แล้วก็คือคนที่นี่ไม่มีใครเป็นอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ
ใช่ไม่มีใครเป็น <laughs> ไม่มีใครเป็นคนปกติ
มีแต่คนไทย
<laughs> นี่ค่ะเดินแป๊บเดียวถึงแล้วค่ะนี่ บ้านสีเหลืองๆก็จะมีที่อาบน้ำมีห้องส้วมห้องแปรงฟันอะไรเงี้ยค่ะ กว้างใหญ่ดี นี่ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นของเด็กน้อยโอ้ท้องฟ้าสวยจัง
อ้าวเด็กหายไปไหนหมดละ
เวลานี้ต้องออกไปกับครอบครัว
ออกจากบ้าน
<laughs> เวลากิจกรรม ไอ้น้องคนนี้ก็เล่นคนเดียว
เออ ดีนะ
อันนี้จะเป็นห้องน้ำหญิงค่ะทุกคน
เอายัง
เนี่ย ข้างในกว้างเข้าไปเลยค่ะ
เข้ามาละ
ห้องน้ำก่อนเหรอ
อืม
นี่จะเป็นห้อง กำลังจะเข้าไปมีคนรอกัน
ดีเข้ามา
โอ้ทำบรรยากาศ ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารที่เรามานั่งกินเบียร์เมื่อวานค่ะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลสาบ ค่ะ วางแล้วค่ะเข้า นี่ค่ะที่ล้างจาน กว้างมากค่ะ มีทั้งน้ำอุ่นน้ำโอ้ยน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ
มีอีกอันหนึ่งไม่เหรอ
ทุกวันค่ะ ทุกวันทุกคืน
พายุจันโอชา
สู้ไหวไหมใครชนะ
เจ้าจ้า
อ่ะ
ถ้าพูดเมื่อกี้คือเช่าได้บินได้เลยนะพายุจันโอชา
ขาเชียร์ค่ะวันนั้น คนนั้นเครียดค่ะ Du hast gewonnen?
แพ้คนง่ายอ่ะอ้วนยังไม่ทันได้กินสักตัวเลย
ในกล้องมันจะมีเสียงพายุจันโอชาลอย
<laughs> คนนี้แหละสั่งจับ ไปค่ะวันนี้ค่ะออกไปปั่นจักรยานกันค่ะสามีเปิ้ลไม่อยู่ไปเล่นคอนเสิร์ตค่ะก็เลยจะปั่นเข้าไปในเมืองไปหาซื้อของแล้วก็ไปเดินเล่นนะคะดูบรรยากาศทางของเราค่ะ นู่นค่ะเด็กๆออกมาหมดเลย สดชื่นมากเลยค่ะอากาศเย็นๆค่ะ รถมา ปั่นจักรยานโอ้สุดยอดเลย เก็บกระเป๋าเขาได้ค่ะกลับเอากระเป๋าเก็บไปตามเขาเอาไปให้เขาคืน กระเป๋าถุงพลาสติก
นึกว่าถ้าล้มคือแหกอ่ะคือเร็วมากเลยไง
นู่นค่ะ
เออเก่งคอแหกโอ้ที่แล้วจำไม่ได้ แกดวิ่งลูก
กิจกรรมยามเย็นค่ะ
แม่ตื่นเต้นกับลูก ดูพุงลูก
เอาพักก่อนอ้วนพักก่อน เอาใหม่ค่ะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ลีลา
อ้วนวิ่งเลยลูกอย่ายอม
ลิงชิงบอลค่ะลิงชิงบอลหมูชิงลิง
นิ่ง แม่ลีลาพ่อเขาเยอะ
โอ
ตัว้ใหญ่อ่ะ
ลิงดำค่ะ
โยนรุนแรงหลาย ลูกมัวแต่ดู
ลิงมาดามค่ะ
วันนี้ลงยูทูบใช่ไหม
มูด่าเผลอสิลูก
แต่เขาก็ส่งให้ลูกไง
อย่าเปิดสิลูก กองเชียร์
เร็วเร็ว
กองเชียร์
เหมือนเชียร์บอลตามบ้านนอกเรา อันนี้ก็โยนรุนแรงมากเลย
โอ้
เออคือโยน
นี่สุเมียสุเมีย สุเมีย
โยนที
ฝรั่งค่ะ โอ้
อยากให้อ้วนออกกำลังกาย
อากาศยามเย็นค่ะทุกคน โอ้นั่นกระเป๋านกหวีด
อันนี้กระเป๋าจัง
จะทำกันไป แล้วก็มีคนนั่งมาตรงนั้นคนหนึ่ง กิซี่ กิซี่
ลูกเป็นสิ เท้าดอกไม้
มันบานจากคุบๆนะอะ
นี่น่ารัก
มาค่ะทุกคน
So,
Schatz, willst du
Wasser still.
auch?
มาดู
Wasser still, ja.
Alles gut.
วันนี้มาสั่งอาหารค่ะทุกคน
อันนี้ของใครของเคสเหรอ
Cola.
ของเคส
Normal Cola.
ไม่ใช่เหรอเอาโคลาเหรอ
Kleines Cola.
หนูกินอันนี้ลูก
แม่สั่งให้จัดให้เรียบร้อย
เดี๋ยวค่อยไปกินที่บ้าน
Dynamos.
เยอะดังคือ
นี่มาดูของเปิ้ลพิเศษ
Die kommt da, ja.
ใหญ่กว่าเขาอ่ะแก้วของเปิ้ล
Den Rest machen wir dann wieder.
Die Zeit das später.
แฟนเปิ้ลหัวเราะ ดูของคนอื่นเขากินแก้วเท่านี้ดูแก้วของเขา
Ja, mein Schatz.
Genug?
Extra für dich.
ฮะ Genug?
Ha?
เดินขึ้นไหม
ไม่แต่ก็ใหญ่อ่ะ
Giovanni ist groß genug?
Warte, warte, warte.
Herr Schatz, willst du auch?
ดูอ่ะทุกคน แก้วมันใหญ่ขนาดเนี้ย This is video ค่ะเนี่ย
Ja, ich weiß, Schatzi.
Gut.
So good but so big.
Warte, ich muss auch Bild machen.
เอาโพส
เคสลูก เอาโพสก่อนลูก
So hard.
Ab, trink nochmal. Jawohl. Ab Ex.
อ่ะส่งให้เขาดูลูกอ่ะ
มาค่ะสลัดมาก่อนค่ะ
ไม่อร่อยมากเลย ไม่อร่อยขนาดนั้นเหรอ
อ้วนสู้สลัดให้แม่ดูหน่อยลูก
สู้อะไร
สลัดลูก
ตายว่ะ
คำใหญ่ๆนะลูก
Locker. Locker.
นี่เคสคำใหญ่ที่ลูกโอ้น้องชอบกินสลัดค่ะเช็ดปากด้วยลูก
Locker, locker. Ich kann schnell machen,
ของสามีเปิ้ลค่ะ
Musste ich
ค่ะมาดูของเพื่อน
อันนั้นน่ากินอ่ะ
แล้วของหนูอ่ะของหนูเดี๋ยวมาค่ะใจเย็นลูกเฮ้ยอย่าเพิ่งสิขอถ่ายก่อน อันนี้อะไรก็ไม่รู้ค่ะอ่ะโชว์ดิว่าฝากช่องด้วย
Ja, das Chili
แก้วเปิ้ลนี่ยังไม่ถึงไหนเลย
Das ist scharf ist da Aber du sagst,
Ich hab die scharfe
กูดไหม
Kann ja auch nicht.
เสียจะหิวนะ
Oh, das ist schon ein wenig für Kalle ist das schon ein wenig hot spicy.
Ja.
Mhm. Also zu mir.
คุณมิลานะคะ กินผักเก่งมากเลยปุ๊บเนี่ย
Ja.
โอ้มาแล้วค่ะ นี่อันนี้อาหารเด็กนะคะนู่น
เอ้า ของพี่ตือมีไอ้โทมัสแค่นี้
ใช่ เนี่ยกินกับฝรั่งก็กินได้ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวรอของเคสก่อนนะคะ
แอมมาม่าค่ะหนูเอาติดโคนได้เหมือนกันนะคะ
ไงลูก ใช่ของหนูเป็นอันนี้ไง
Tu deine Zitrone tue ich drauf, okay?
Zitrone เหมือนกันนะว้าว
ทำไมพี่ตือเอา
อร่อยไหมว่าอาหารฝรั่ง
ฮะ
อร่อยไหมลูก
ไม่ได้กินหมากฝรั่ง ทำไมพี่ตือเอามา
อันนี้ของเปิ้ลค่ะทุกคนอันนี้ของเคสค่ะได้แล้ว โอ้น่ากินมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแบบเผ็ดนะคะทุกคน
Chicken nugget
เต็มโต๊ะแล้วค่ะ
เรื่อง chicken nugget เลย
มาแล้วค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนนู่น ข้างนอกตากที่นอนนะคะ <laughs> วันนี้ทำเป็นขนมปังชุบไข่ชุบนมค่ะทุกคนทำให้สามีแล้วก็กินกับอะโวคาโดนะคะ สวัสดีตอนเช้าจากประเทศเยอรมนีค่ะ สามีเปิ้ลอยู่ข้างนอกนะ อันนี้ไข่ขนมปังนะคะ ข้างนอกค่ะ อันนี้ในรถอีกคันหนึ่งนะคะนู่นรถบ้านของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่บรรยากาศข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนเช้าค่ะทุกคน9 โมงแล้วค่ะ คนอื่นเขากินหมดแล้วบ้านเปิ้ลยังไม่ได้กินเลย <laughs> ขอกินข้าวก่อนค่ะ
ตรงข้างหน้าเขาจอดแล้วก็ลง
ไปค่ะ วันนี้ทำทีมทัวร์ค่ะ นี่พร้อม พร้อมไหมลูก พร้อมทุกคนค่ะไปค่ะทุกคน
ไม่พร้อม
Also, was ist? Gehen wir oder wie schaut's aus?
Aber du musst warten oder du musst.
<laughs> สวยมากเลยค่ะ วันนี้มาว่ายน้ำที่นี่ค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะทุกคน นี
Ja, die Tour hast du geschafft.
่ วันนี้เราพาเด็กๆมาเล่นน้ำแล้วก็เล่นของเล่นที่นี่นะคะ
Ja, war nicht so schlimm.
ปั่นจักรยานมาประมาณ 40 นาทีประมาณเนี้ย
Ja, du bist doch die Berge raufgekommen.
จอดเต็มเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะ ปิ้งย่างกันตรงนี้ค่ะทุกคน
Mit Hilfe.
นู้นมีเรือมีท่าน้ำสวยมากเลย ไปเล่นของเล่นกันไปลูกไป
หัวคนเยอะขนาดนี้
โอ้ยเยอะก็ไม่ต้องกลัวลูกเล่นได้ ไป ลุย ไปแล้วค่ะ
Wir sehen uns.
โอ้นี่ค่ะ ทะเลสาบที่นี่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวน้องจับให้ดู เย็นไหมลูก
เย็น
โอ้หนุนกว้างถึงนู่นเลยค่ะ ตรงนั้นจะมีเรือจอดนะ ดูแอเรียของเราค่ะทุกคน นี่ ต่อของปิ้งย่างเนี่ย ง่ายๆเนาะดาลิ
So, dann brauchen wir
ทำง่ายๆเขาทำน่ะ ไม่แล้ว
normalerweise
โอ้แดดดีจังเขียวดีจังเนาะ
das, oder? Ah, warte mal,
<laughs>
Schau mal, Benji.
โอ้ danke schön
Hab ich Kate vergessen, ne?
อ๋อ <laughs> เอาไปลืมไปบ้านเขา เออ แล้วก็เต็นท์กันแดดค่ะทุกคน นู่น ปิ้งไปแล้วก็มองไปทางนู้นน้ำอยู่ตรงนู้นเด็กๆลงไปเล่นน้ำแล้วค่ะ เคสลงไปลึกเลยด้วยนะ นู่นค่ะสายย่อค่ะ เย็นไหมลูกน้ำ อ๋อ โอ้ ไม่เอาลูกเดี๋ยวมันเปียกไม่เอาไม่เอาขึ้นมาแบบนี้ อ้วนว่ายน้ำโชว์แล้ว ว่ายน้ำโชว์แล้วลูกเลย
ก็ไม่เลยหลายน้ำเลยเจ๊มัน
โอ้ โอ้
แล้ว
ดีมากเลยค่ะทุกคน <laughs> ติดแล้ว <laughs> ได้ย่างแล้ว Kindergarten ค่ะทุกคนพี่เคสค่ะ
Okay.
พี่เคสเปิด กลุ่ม
Das ist hier aber
Und du machst bis hier auch.
Ja, gut.
เลี้ยงน้องฝรั่ง
Bis da.
Ja.
Bis zum Schwarz.
โอ้เบียร์จนเพื่อนเอ้ย
Sauer.
Ja.
Au! Deins?
Guck da unten.
Niemand sagen. Ich hab schon das.
Guck doch da unten.
กัดกินหมดแล้วนะ
สอนน้องด้วยลูกทำยังไงคะ
Nicht so auf.
Nein, die meint bestimmt das.
อันนี้น้องรักค่ะน้องรัก
Gar nichts. Das ist mein Pullermann.
Das ist ja nicht in dein Popo.
Nein, das ist dein Mein Popo.
Ja, das ist schon das Schmolz.
Darf ich mal probieren?
ขอลองหน่อยเขาบอกขอฉันชิมหน่อย
Darf ich mal probieren?
Das ist dasselbe. Das ist auch sauer. Dasselbe. Dasselbe.
Das Gleiche.
Ja, das gleiche.
คืนก่อนกลับค่ะทุกคน ชนทุกคืนเลยค่ะอันนี้จะเป็น เหล้าช็อตนะคะอันนี้แต่อันนี้จะเป็นพวกคล้ายๆเป็นอะไรนะ น้ำผลไม้ ผสมแอลกอฮอล์ค่ะ 7-8% ค่ะ ทางนู้นเขาก็ดื่มนะคะของเราก็ดื่มแล้วก็เด็กๆเขาก็นั่งเล่นกันค่ะ นั่งเล่นตรงนี้อีกนะคะ จะกลับแล้วค่ะพรุ่งนี้ก็กลับแล้วค่ะคืนนี้คืนที่6แล้วเนาะ ผู้ชายอยู่ฝั่งนู้นค่ะ กลับแล้วค่ะทุกคนเก็บเต็นท์แล้วค่ะ คนงานยังไม่ได้อาบน้ำค่ะดูสภาพคนงาน โอ้ คนอื่นเขาเก็บกันหมดแล้วนะคะโล่งหมดแล้วของเพื่อนเปิ้ลแล้วก็ ของบ้านนี้ก็โล่งหมดแล้วค่ะเตรียมเอาจักรยานขึ้น บ้านนู้นก็จะไปแล้วค่ะ โล่งหมดแล้วค่ะเก็บเงินจ่ายเงินเรียบร้อย ไปค่ะทุกคนคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเก็บของกันค่ะบ๊ายบายค่ะ <laughs> เดี๋ยวทำงานอยู่